สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2023 นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาสัพเพเหระกับความน่าเบื่อของตลาดหุ้นและตลาดคริปโต หลายคนกำลังเซ็งๆกับตลาดนะครับ ก่อนอื่นเมื่อวานผมไปทำบุญมานั้นเพื่อน ก็โมทนาสาธุนะขอแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สุขภาพแข็งแรง โชคดีมีชัยทั้งคุณและครอบครัวของทุกคนที่ดูอยู่นี้นะครับ เมื่อวานนี้ เพื่อนผมก็โทรมาบอกโอ้โหบอลตลาดคริปโตน่าเบื่อจริงๆโคตรน่าเบื่อเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกน้องบอลในฐานะที่น้องบอลเข้ามาในตลาดนี้นานแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่ติดดอยหลายตัว น้องบอลคิดว่าตลาดอีก 5 ปีจะเป็นขาขึ้นไหมนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนว่าไม่มีใครรู้ว่าตลาดจะไปทิศทางไหน ส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นขาขึ้น ส่วนตัวผมว่าเทรนด์เนี่ยโดยรวมเป็นขาขึ้น แน่นอนมันต้องมีสะดุดต้องมีเหวี่ยงบ้างนะครับ การลงทุนไม่เหมือนการรับราชการนะรับราชการวันนี้สมมุติผมเริ่ม C1 C2 C3 C4 C5 มันไม่ใช่ว่า ปีนี้ผม C5 ปีหน้าผม C3 ต่อไปผมติดอธิบดีแล้วลงมา C4 อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นการลงทุนมีความเสี่ยงและมีความเหวี่ยงนะครับ การลงทุนโดยรวมเนี่ย ถามว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อไหม เป็นเรื่องน่าเบื่อ การลงทุนบนตลาดหุ้นยกตัวอย่างเราต้องการซื้อถูกและรอที่จะขายแพง อันนี้ไม่พูดถึงแบบคนที่เทรด future คนที่เทรด option หรือคนที่ swing trade นะครับ พูดถึงการลงทุนระยะยาวเนี่ย เราซื้อถูกและนั่งรอเพื่อขายแพง การลงทุนที่ดินนะเราต้องการที่ดินถูกๆและรอที่จะขายแพงนะครับ การรอคอยเป็นเรื่องน่าเบื่อ การลงทุนร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้สมมุติผมอยากจะลงทุนร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ผมต้องหาวัตถุดิบที่ถูกนะครับ ปรุงก๋วยเตี๋ยวให้อร่อย ลุ้นว่าลูกค้าเข้ามาเยอะ แล้วก็ภาวนาว่าเราได้กำไรนะครับ รอคอยกับอากาศ 38-40 องศาร้อนๆแบบเนี้ย ก็เป็นเรื่องน่าเบื่อนะครับ เพราะนั้น ผมมองว่าถ้าเกิดเรากำลังเบื่ออยู่กับตลาดเนี่ย เราควรจะแยกแยะความรู้สึกนะครับ แยกแยะความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ราคาเท่านี้ พรุ่งนี้ราคาเท่านี้ แล้วเราต้องใจเย็นนะครับ ทุกครอบครัวเนี่ยผมเชื่อเลยทุกครอบครัวมีเรื่องเล่าที่ว่าคุณปู่เคยมีที่สาทรคุณย่าเคยมีที่อำเภอเมืองจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ คุณตาเคยมีตึกแถวนะครับ และสุดท้าย ขายถูกนะทุกวันนี้ตัดถนนราคาที่ไม่รู้ไปเท่าไหร่นะครับ เราเคยได้ยินเรื่องที่คนอาจจะเทขายทองคำตอน 10,000 บาทนะทุกวันนี้ ทองคำ 30,000 บาทนะครับ ก็การรอคอยเป็นเรื่องน่าเบื่อ คนก็เลยเทขาย อันนี้เราไม่ต้องย้อนกลับไปแบบสมัยทอง 3-4 พันนะฮะเราพูดถึงเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมา 10,000 20,000 แล้วมา 30,000 เนี่ยเป็นไม่ได้เป็นเวลานานนะครับ ไม่ได้ใช้เวลานาน เราอาจจะ เคยได้ยินเรื่องของคนที่ ซื้อหุ้นเมื่อ10ปีที่แล้วแล้วขายไปนะหรือขายหุ้นไปเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยทุกวันนี้ไม่อยากได้ยินชื่อหุ้นตัวนั้นนะครับไม่อยากได้ยินว่าหุ้นตัวนั้นราคาเท่าไหร่ไม่อยากได้ยินว่ามัน split ไปเท่าไหร่ไม่อยากได้ยินว่าตอนนี้เขาให้ dividend เท่าไหร่นะครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องน่าเบื่อ การตั้งใจเรียน นะเพื่อที่จะสอบได้มหาวิทยาลัยดีๆเพื่อสร้างอนาคตที่ดีเป็นเรื่องน่าเบื่อน่าเบื่อกว่า หลังเลิกเรียนไปพาเพื่อนไปเที่ยวผับไปเดินช้อปปิ้งนะครับน่าเบื่อกว่าเยอะ การอดเปรี้ยวกินหวานเป็นเรื่องน่าเบื่อเพราะนั้น ผมมองว่าถ้าเรารู้สึกเบื่ออยู่เนี่ยนะฮะให้รู้สึกว่าให้รู้ไว้ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดาที่ คนรวยที่ไม่ได้รวยจากมรดก ผมว่าส่วนใหญ่ต้องเผชิญความน่าเบื่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม